ไปที่ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อดใจไม่ไหวแล้ว อันไหนดีนะ อันไหนดี เอาอันเล็กก่อนละกันเนาะ นี่ อันนี้เลยค่ะ จากจังหวัดเชียงใหม่ แกะเลยนะ เฮ้ย พ่อ น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่หูเป็นต่างหูค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาเขียนการ์ดให้ด้วยนะ บอกว่าเพจกางเกงม้งเสื้อผ้าม้งประยุกต์ สวยๆจ้า มีเบอร์ตรงนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่พี่เบนเนทงั้นน้องใส่เลยได้ไหม ได้เลยเนาะ โอ้แกะเลยค่ะโหสีสันแบบ จี๊ดจ๊าดวัยรุ่นมากๆค่ะคุณผู้ชม นี่ โอ้โห บอกเลยว่าใส่ไปทำงานได้ ใส่ไปออฟฟิศได้เกิดได้เกิด นั่งประชุมอยู่แบบท้ายโต๊ะนี้เจ้านายต้องเห็นใส่เลยแล้วกันนะ ก็วันนี้ก็เบาๆอะค่ะต่างหูแบบไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่ตั้งใจ เอ๊ะพี่เบนเนทจริงๆพี่เบนเนทรู้สึกว่าลายนี้มันคุ้นๆไหมคะ
Yes.
เหมือนโฟนเคยเห็นบนเสื้อของเขาคุณผู้ชมเสื้อที่แบบบางทีเราเอามาทำเป็นแบบ บางทีเนี่ยเวลาเราไปเหนือใช่ไหมเราก็จะเห็นเขาลายนี้อยู่บนเสื้อ สวยมากๆเลยนะคะเนี่ยเขามา adapt ทำเป็นต่างหูเนี่ยถ้าซื้อทั้งเสื้อซื้อทั้งต่างหูแบบนี้เก๋สุดๆไปเลยค่ะ อะไรนะคะ ไม่เด่นค่ะ ไม่ได้ตั้งใจเลย สวยไหมคะพี่เบนเนทน่ารักเนาะ สวยงามฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากเลยอะไปช่วยอุดหนุนพี่น้องชาวมงที่ตั้งใจทำตั้งใจขาย ดีไซน์จับ match ผลิตภัณฑ์ของชนเผ่าให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ได้อย่างน่าสนใจมากๆค่ะ ตามส่องตามซื้อกันได้ที่เพจที่ให้ไว้เลยนะคะ